สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Two Auto นะครับวันนี้พลอยจะพาทุกคนมาพบกับรถ SUV รุ่นหนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์หลักเป็นยอดนิยมแน่นอนนะครับก็คือตัวนี้เป็น Honda CR-V 2.4 ES ปี 2018 นะครับ All Wheel Drive ตัวนี้เป็นตัวท็อปมีหลังคา Sunroof แล้วเรียบร้อย บอกได้เลยว่าใครหา CR-V รุ่นนี้ตัวนี้ออปชั่นเต็มที่สุดและอีกอย่างหนึ่งเลขไมล์คันนี้หลักหมื่นเท่านั้นเองใครอยากได้ CR-V อยู่ทดคันนี้ไว้ในใจหรือว่าโทรหาผมจากเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย 0822969191 ครับและตัวนี้นะครับแน่นอนครับเป็นตัวท็อปใช่ไหมกริลกระจังหน้าเขาจะดูง่ายๆเขาจะเป็นรังผึ้งแบบนี้นะกริลกระจังหน้าเขาจะเป็นรังผึ้งถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาเนี่ยกริลกระจังหน้าเขาจะเป็นเส้นๆยาวๆนะครับอันนี้ปกตินะครับตัวนี้เป็นรังผึ้งแล้วเรียบร้อยไฟหน้าเป็นไฟ LED มี Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี ไฟตัดหมอก เป็น LED ด้วยอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วตัวนี้นะครับล้อตัวนี้เป็นล้ออัลลอยนะครับสี two-tone ตัวนี้จะเป็น ซีรีส์อยู่ที่ 235 60 R18 ตัวนี้เป็นยาง โตโยตัวนี้เป็นยางโตโยไทยโช้คเปลี่ยนเป็นเทยินแล้วเรียบร้อยเห็นไหมกระบอกสีเขียวๆแบบนี้แน่นอนครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆแล้วผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ว่า รถทุกคันที่อยู่ในวันทูออโต้นะครับผมเป็นรถบ้าน 100% ไม่มีรถประมูลไม่มีรถยึดไม่มีรถเช่า 100% มีรถ มีเล่มให้ดูทุกคันนะครับอ่ะแน่นอนครับคันนี้จะเป็นตัวท็อปเขามี Honda Lane Watch มาให้อยู่แล้วนะสำหรับ Honda CR-V คันนี้เห็นปะจะมี Honda Lane Watch มาให้ครบแล้วที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับ interior ของ Honda CR-V ตัวท็อปเขาจะเป็นลายไม้แบบนี้ เขาจะเป็นลายไม้แบบนี้สวยมากนะครับแล้วก็มีแผ่นเพจใครอยากดูเลขตัวถังเนี่ยนะครับดูได้เลยแผ่นเพจตัวนี้น็อตด้านข้างทุกอย่างน็อตประตูไม่มีการขยับเลยนะครับสวยงามมากๆสำหรับคันนี้ แล้วดูดิโอ้โหเป็นไง สวยเลย นี่ แล้วตัวนี้นะครับเบาะเนี่ยสามารถพับเป็นแบบ60 40 ได้นะครับแล้วก็พับเรียบเป็นแฟลตแบบนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่าพับเรียบเป็นแฟลตแบบนี้นะครับห้องเก็บสัมภาระเนี่ยถ้าดึงตัวม่านบังแดดออกนะครับมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้ 1,500 ลิตรแต่ถ้าใครไม่มีของจะใส่นะก็พับขึ้นไปแบบนี้ ปึ้งเรียบร้อยนะครับ คันนี้ให้เห็นง่ายๆนี่ Hand Free Kick Sensor นะครับผมมีกุญแจอยู่ในตัวนะเพราะฉะนั้นผมก็เตะเปิดได้นะครับมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครไม่มีของใส่อะไรมากมายพื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยประมาณ 400-500 ลิตรตัวนี้ก็เยอะแล้วนะครับ อาจจะเกิน 400-500 ลิตรด้วยซ้ำเพราะว่าใหญ่มากจริงๆนะ ใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมีม่านบังแดดมาให้แบบนี้นะครับใครอยากจะ บังไม่ให้ใครมองหรือว่าไม่ให้แดดส่องของหรืออาหารมันจะเสียนะครับเราก็มีม่านบังแดดให้แบบนี้เลยนะด้านล่างก็จะเป็นพวกยางอะไหล่นะครับ นี่ ด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะว่าคันนี้เป็นรถยนต์มือเดียวนะครับ ป้ายแดงเลยลูกค้ามือเดียวนะครับใครมาซื้อรถคันนี้มีเล่มให้ดูนะครับนี่มีไฟเบรกมีเสากาดแบบ shark fin มาให้แล้วดูลายน้ำทุกอย่างสวยหมดเลยนะครับคันนี้ป่ะผมอยากไปดูใต้ฝาโปร่งคันนี้แล้วนะครับว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรจะขยับน็อตมาบ้างหรือเปล่าครับป่ะมาทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูใต้ฝากระโปรงของ Honda CR-V คันนี้นะครับว่าจะขยับน็อตฝาโปรงมาบ้างหรือเปล่านะ เปิดมาแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่ารถสวยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Earth Dream นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะเขาจะมีว่า Earth Dream แบบนี้นะครับตัวนี้เป็น Earth Dream VTEC นะ iVTEC นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ละ 2.4 นะครับ Marking Color ทุกอย่างอยู่ครบเลยแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับนี่แบตเตอรี่เป็นแบตแห้ง 100% นะไม่ใช่แบตกึ่งน้ำนะครับแล้วก็เบ้าโช้คทุกอย่างสวยครบเลยตัวนี้เนี่ยนะครับโอ้โหโช้คเนี่ยอย่างดีนะครับนี่หัวแบบนี้เทยินแน่นอนนะแล้วก็นี่น็อตฝาโปร่งไม่มีขยับครับสวยงามมากๆนะตัวไฟหน้าก็เป็นไฟเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับเรื่องของความประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่า มันก็ไม่ได้ประหยัดอะไรมากนะครับอันนี้พูดตรงๆว่าการใช้งานเนี่ยความที่มันเป็น CRV ก็คือ CRV ทุกคนประมาณ 12-13 โลลิตรนะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่แลกด้วยการ ขับขี่ที่ดีทัศนวิสัยที่ดีนะครับแน่นอนครับคุณจะไปเทียบกับพวก HRV HEV มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้มันเป็น All Wheel Drive ได้ทั้งสมรรถนะได้ทั้งความสบายได้ทั้งทัศนวิสัยในการขับขี่และได้ทั้งความปลอดภัยแน่นอนครับกับแลกกับค่าน้ำมันที่เสียไปผมว่าคุ้มและตัวใครที่อยากจะได้ CRV แน่นอนครับคุณต้องยอมรับกับค่าน้ำมันที่จะต้องเสียอยู่แล้ว สักกิโลละ2บาท50 สตางค์แล้วกันนะผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับแต่ตัวนี้เติม E85 ได้สบายๆนะป่ะเดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้กันว่าจะสวยแค่ไหนครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดู interior ของ Honda CR-V คันนี้นะครับผมต้องลองนั่งดูหน่อยแต่ต้องบอกว่า CR-V รุ่นนี้ผมชอบมากๆเลยนะผมชอบมากกว่าตัวใหม่อีกนะครับเพราะว่า1ราคามันถูกนะราคามันดีมากๆนะครับแล้วก็น่าใช้ตัวนี้เนี่ยออปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างจะครบครันแล้วนะครับนี่สลูปมีมาให้แล้วเรียบร้อยเปิดม่านคือมันจะแยกครับ ตัวนี้เป็น panoramic บานใหญ่นะครับมันจะมีม่านคือเป็นไฟฟ้าไม่ใช่ม่านแบบดึงมือเปิดนะครับตัวนี้เป็นม่านไฟฟ้าแล้วก็จะมีบานกระจกเนี่ยที่เป็นซันรูฟเนี่ยนะครับเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน นะนี่แบบนี้เลย ปุ๊บ ใครอยากได้ก็ตัวนี้ครบอยู่แล้วและตัวนี้นะครับมี Wireless Charging แน่นอนครับ ทุกวันนี้โทรศัพท์หลายๆรุ่น Wireless Charge ได้อยู่แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็แค่กดเปิดตรงนี้ นี่ ให้ขึ้นสีเขียวนะครับแล้วก็เราก็วางได้เลย นี่ตัวนี้เป็น Wireless Charging นะครับแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB-A มาให้2จุดด้านล่างนะครับ เห็นไหมใคร Wireless Charge ไม่พอ USB-A ได้อีกนะครับและตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ 7,752 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินี่ตัวนี้มีเรดาร์ทุกอย่างอยู่ครบ แล้วตัวหน้าจอเนี่ยนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะเป็นหน้าจอ touch screen ทั้งหมดเลย ก็จะมี Home มี map นะครับ เราสามารถเลือกภาษาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหมแล้วก็จะมีกล้องถอยให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับแอร์ปรับเป็น auto dual zone แยกซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะครับเบรกมือไฟฟ้าอยู่ด้านบน มีเบรกโฮมาให้นะครับ มีปุ่ม Econ มาให้ใครอยากประหยัดน้ำมันใช้ Econ ได้เลย แล้วแดชบอร์ดคันนี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่แดชบอร์ด interior ภายในทุกจุด คันนี้สวยมากไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ อันนี้ผมต้องยืนยันกับคนดูอย่างนี้เลยว่าสวยจริง แล้ว position ในการนั่งนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่ ผมสูง 175 น้ำหนัก 94 เหลือๆครับ นั่งสบาย Headroom เนี่ย ค่อนข้างจะ flow ไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกว่าแบบเอ้ย เสา A-pillar มันจะบิดมาแล้วขับไม่สบายทัศนวิสัยคันนี้ดีมากๆนะครับ แล้วดูดิ โอ้โห มี cruise control มาให้ ไฟหน้าเป็น auto มาให้เรียบร้อย แล้วลูกค้าเก่าเนี่ยนะครับ เข้าศูนย์ Honda พระราม 3 กรุ๊ป นี่บอกเลย นี่เข้าศูนย์อีกที 95,000 กิโล ลูกค้าเข้าศูนย์ทุกระยะ ใครจะดูแล้วบอกว่า เอ้ยคันนี้รถมือเดียวแล้ว แล้วเข้าศูนย์ทุกระยะไหม นี่ผมตอบให้เลยครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วเข้าศูนย์ไม่พอ ผมรับประกันหลังการขายให้ 3 ปี 30,000 กิโลอีก ตัวนี้นะครับ แอร์เย็นนั่งสบายนะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 จุดนะครับ ที่วางของเนี่ยสามารถสไลด์ได้ นี่นะครับ ที่วางของสามารถสไลด์ได้นะครับ ด้านล่างมีช่อง power outlet ให้ 1 จุดด้วยกัน นี่เป็นไง กุญแจก็มี 2 ดอกนะครับ มี driver 1 กับ 2 นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันว่าจะเป็นอย่างไรทุกคนมาตามกันมาเลย ตัวนี้นะครับก็ผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเข้าง่าย เพราะว่าเขาเป็นรถ SUV เป็น crossover ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่ตัวนี้เห็นไหมปุ๊บนั่งมาปุ๊บโอ้โห สบายเลยนี่แล้วมีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 จุดนะแล้วก็ลำโพงเนี่ยมีมาให้นะครับเสียงแหลมกับเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ฟิล์มติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ3บานหน้า 60 ด้านบน 80 แล้วก็ 3 บานหลัง 80 นะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาให้อีกนะใครคิดว่าแบบตัวถังมันใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีแอร์หลังมาเนี่ยมันก็อาจจะไม่เย็นฉ่ำสบายนะนี้มีแอร์หลังมาให้แล้วก็พอร์ต USB นะครับ A 2 จุดมาให้ ตัวนี้เป็น 2.5A ด้วยนะ ด้านหน้าจะเป็น 1.5A นะครับ ด้านหลังจะเป็น 2.5A ถ้าเกิดว่าผมชอบนะ CR-V คันนี้แสงไฟก็จะเป็นสีขาว LED นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมนั่ง 3 คนแล้วมีของเยอะๆ ผมก็พับแบบนี้เลย เพราะว่าเขาพับเป็นแบบ 60-40 นะครับ ค่อนข้างจะอเนกประสงค์และใช้งานได้ง่าย เนี่ยดูดิ turn ของ turn อะไรก็สบายนะไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของอันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับ โช้ค take-in มาแล้วรอบคันด้วย <laughs> อยากรู้แล้วสิว่าจะขายเท่าไหร่ไปดูราคากันครับ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Honda CR-V 2.4 ES All Wheel Drive ปี 2018 คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าท็อปเรือธงจริงๆนะ แล้วตัวนี้นะครับขายในราคาเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้น ใครอยากซื้อสดไม่มี VAT 7%นะครับ พร้อม warranty หลังการขายให้ 3 ปี 30,000 กิโลเช่นเคย แล้วใครอยากจัดไฟแนนซ์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 14,300 บาทเท่านั้นเอง แล้วใครที่มีรายได้ราวๆ30,000 บาทก็เป็นเจ้าของ CR-V คันนี้ได้แล้วนะครับ คันนี้อย่างที่ผมบอกไปอย่างที่รีวิวไปนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองบอกเลยว่าหายากมากๆ แล้วตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะเอาแบบทำได้จริงเอาแบบไม่โกหกว่า1จุดอะไรเนี่ย มันต้องดาว 400,000 500,000 เอาความเป็นจริง เอาขายจริงๆนะผมให้ดอกเบี้ยเลย 2.39% นะใครอยากได้คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.39%ไม่ต้องดาวเยอะแยะดาวศูนย์เนี่ยก็ 2.39%นะครับใครที่อยากได้คันนี้นะครับ ผมมี warranty หลังการขายให้ 3 ปีอย่างที่บอกไปนะใครสนใจคันนี้เบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ 0822969191 แล้วพบกับผมได้ที่ One Two Auto ครับ